โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ ที่ชื่นชอบเล่นไก่ต่อกันทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะฮะ แค่มาคุยเรื่องไก่ เบื่อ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 มาคุยเรื่องไก่ <coughs> มา บางคนถามผมว่าเลือกไก่ยังไงของสไตล์ผมเนาะ ก็ไม่มีอะไรมากมายเนาะสไตล์ผม อันดับแรกก็เลือกสายเลือดเป็นสายต่อนะเลือกเป็นเลือกที่เลือดสายต่อ สายเลือดที่เป็นไก่ต่อเนาะสายเลือดที่เป็นไก่ต่อไม่สาไม่จำเป็นต้องไปฝึกมาก พอได้อายุเข้าป่าร้องเลยนั่นคือสายเลือดไก่ต่อเนาะโดยปกตินะนั่นนะคือจับป๊อปได้อายุประมาณเจ็ดเดือนแปดเดือน โอเคลงสนามต่อได้เลย ก็เล่นให้มันเชื่องตั้งแต่อายุ ห้าหก เดือนนะนะ ห้าหกเดือนเจ็ดเดือนเนี่ยเล่นได้แล้ว ก็จับมัดขาอะไรก็เรียบร้อยก็เล่นให้มันเชื่อง เจ็ดแปด เดือนเนี่ยได้เข้าลงสนามได้เลย ก็อันดับแรกที่ผมดูคือลักษณะของไก่เนาะดูลักษณะไกลๆเนี่ยผมไปจับมาตัวหนึ่งเนี่ยเพิ่งจับมาไม่กี่วันเนี่ยไปฝากทิ้งไว้บ้านเพื่อน แล้วก็เหลือตัวเดียวตัวสุดท้ายพ่อพ่อแม่ก็ไม่มีแล้วเหลือตัวเดียวตัวสุดท้าย ก็เห็นหางอย่างเดียวนะแรกๆเห็นหางม้วนลูกไก่นะนี่เป็นลูกไก่ประมาณหกเดือนกว่า หางม้วนนี่ครับหางม้วนเขาเรียกหางโจงกระเบนเนาะหางก็มันมีก็หลายแบบเนาะหางพวงหางพ่วง หางเป็นพวงลงไปเยอะๆอย่างเงี้ยก็แบบนึงแล้วก็หางกุ้งหางกุ้งจะชี้อย่างนี้แข็งหางกุ้งจะแข็งชี้สองเส้นอย่างนี้แข็งหางกุ้งก็อันนี้หางโจงกระเบนหางโจงกระเบนจะม้วนเข้าเข้าหาเข้าหาก้นของมันเข้าหาก้นของหางโจงกระเบนนะเขาเรียก แล้วก็หางสองชัยหางชัยปกติแล้วแบบนี้คือหางแบบธรรมดาไม่มีอะไรพิเศษ แต่มันก็มีดีไม่ใช่ไม่มีดีแต่ว่าความพิเศษแต่ละไก่ไม่เหมือนกัน ส่วนตัวนี้มันมีพิเศษที่ว่าที่เขาต้องการอยู่ประมาณสามอย่างนะอันดับอันดับมาอย่างแรกก็คือมีปีกอยู่ในหลุมหลุมปีกตรงนี้ครับมันเป็นที่ปลายปีกตรงนี้มันจะเป็นหลุมเล็กๆให้มีขนอยู่ในหลุมตรงกลางเลยครับนั่นแหละหายากเหมือนกันถ้าได้สิ่งนั้นก็โอเคแล้วครับเขาเรียกว่าหม้อข้าวหม้อแกงอยู่ตรงนั้นนะอันดับที่สองไก่จับปุ๊บเขย่า และข้างในมันจะดังคลอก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 อันนั้นก็ไก่เก่งไก่หมาน หายากเหมือนกันครับ ส่วนอันดับที่สามนะผมก็ไม่รู้ว่าอันไหนคืออันดับแรกอันดับสองนะแต่ว่ามันอยู่ในสามสิ่งนี้ ก็เราไล่กันอันดับที่สามว่าไปนะ พอจับ พอจับก้นตรงนี้ครับใต้ใต้ ปลายปลายปลายกระดูกอ่อนของมันนะครับ ปลายกระดูกอ่อนของมันชี้ออกมาอยู่ใกล้กับง่ามก้ามปูตรงนี้ใช่ไหม ระหว่างนี้เราจับปุ๊บ มันจะชนกระเพาะทันที นะมันจะชนกระเพาะจะเราเราเราล้วงมือปุ๊บปุ๊บมันจะชนกระเพาะทันทีตรงนี้ มันจะไม่ต้องล้วงไปถึงข้างในนะบางตัวต้องล้วงเข้าไปถึงข้างในจะเจอกระเพาะ <coughs> แต่ตัวนี้ครับมันพิเศษที่ว่า พอจับปุ๊บชนกระเพาะเลยครับผมเนี่ยพอจับปุ๊บกระเพาะติดเลยนี่กระเพาะอยู่ที่ปลายปลายกระดูกพอดีเลย ปลายกระดูกอ่อนพอดีเลยนะ ไม่ต้องล้วงไปถึงข้างในบางตัวต้องล้วงถึงข้างในนะครับ แต่ตัวเนี้ยพอจับปุ๊บชนเลยเนี่ยชนเลยนะไม่ต้องล้วงครับ มันอยู่ติดกับก้ามปูเลยครับผม เขาว่าไก่มันจะเข้าเร็วตีเร็วครับผม เนี่ยตัวเนี้ย เข้าเร็วตีเร็วเนาะ ส่วนอื่นๆก็ไม่มีอะไรมากหรอกก็แค่ดูลักษณะ อ่า อันนี้ยังเป็นลูกไก่ตั้งอะไรยังไม่เปิดนะพอมีเปิดนิดๆก็ดูหงอนหงอนตรงนี้ต้องเปิดนะเปิดเปิดแล้วก็เป็นจักร กี่จักรก็ได้แต่ปลายจักรต้องกลม แล้วก็หงอนลื่นหงอนลื่นนะหงอนลื่น ปลายหงอนลื่น ประมาณนั้นแล้วก็ไพลเล็กๆๆๆๆเนี่ยเยอะๆหน่อยโอเค แล้วก็ส่วนปากก็จะให้ดีก็ปากดำนะข้างในปาก ข้างบนข้างล่างแล้วก็ดำ ที่หายากก็คือลิ้นดำนะฮะ ปากดำนั่นคือหาง่ายแต่ลิ้นดำหายาก ถ้าใครมีก็ดีนะแบบนั้นนะ แล้วก็ตั้งนี้ตรงเนี้ยต้องชิดแล้วก็มันต้องเปิดนะอันนี้มันยังยังเป็นลูกไก่ยังไม่เปิดดีมาก เดี๋ยวมันก็เปิดเพราะมันไม่มีเริ่มเปิดแล้วฮะ มันยังเป็นลูกไก่ประมาณห้าหกเดือนได้ประมาณนั้นแหละ แล้วก็ท้ายทอยตรงนี้ครับ ไขว้ครับเป็นตัว วี อย่างเงี้ยไขว้อย่างเงี้ยเลยท้ายทอยไขว้อย่างเงี้ย ท้ายทอย ขนคิ้วก็ ให้งอไปหาหงอน ไม่กี่เส้นก็ได้ครับเส้นสองเส้นก็ไม่เป็นไรหรือไม่ก็ โค้งไปข้างหน้าไปหาปากก็ได้อยู่ บางตัวก็ไม่มีคิ้วก็ได้ดีนะ ถ้าไม่มีไม่มีเลยไม่เป็นไร เออแปลกถ้ามีก็ให้มีแบบนั้นถ้าไม่มีก็ไม่มีเลย ก็ได้เหมือนกัน ส่วนตัวนี้คิ้วไม่มีนะคิ้วเล็กนิดเล็กคิ้วนิดเดียว คิ้วบางๆ ผมว่าน่าได้อยู่คิดว่านะ <laughs> นะบางตัวคิ้ว คิ้วยาว ต้องหาหงอนหรือไม่ก็หาปาก นะถ้าคิ้วออกนอกอย่างนี้หมดเลยอ่ะ ไก่นั้นไม่เข้าไม่ถึง เก่งแต่ว่า ไม่เท่าไหร่เนาะประมาณนั้น แต่ที่บ้านผมมันต้องแบบ ละเอียดจริงๆแต่จะจะได้ไก่ เฉลยมาถ้าว่า ไม่ เด็ดจริงๆยากครับ บอกตรงว่ายาก ที่ส่งไปให้ทีมสุราษฎร์ที่จันทบุรี คือผมเช็คแล้วที่บ้านผมอะไก่แบบนั้นอะไม่เข้าแบบดุดันเกินไปแต่ที่นู่นได้เฉลยแล้วครับ เนาะ เนาะแล้วก็ ขนคอกลมปกปิดบาหมดนะอันนี้ยังค่อยลูกเล็กไก่ลูกไก่อยู่เลยนะ ปิดขนขนสร้อยคอเนี่ยปิดถึงบ่าเลยนี่ รอบคอตรงนี้ตัวตัวหน้าคอนี่แดง หน้าคอตรงนี้เป็นแดงรอบคอก็ได้เป็นตัววีก็ได้ เนาะเป็นกลางสามเหลี่ยมอย่างนี้ลงมาที่คอ แล้วก็ รวรอบสร้อยรอบคอเลยให้หุ้มบ่า ปีกแดงเนี่ย ปีกปีกตรงเนี้ยใต้ปีกแดงต้องเป็นสีน้ำเงิน ถ้าเป็นสีเขียวนะไก่จะตีช้าตีแต่ช้าถ้าสีน้ำเงินตีเร็วมันชวนทะเลาะถ้าสีเขียวเป็นเพื่อนเป็นมิตรเนาะ ถึงสร้อยคอเนี่ยมันต้องถึงหลังดำข้างบนเนี่ย หลังข้างบนนี่ต้องดำมันแวว ดำมันแล้วก็แววด้วยดำมันนั่นแหละเนาะ จนถึงลากมาถึงถึงเส้นขาว เนี่ย หลังดำของมันอ่ะ ต้องมาชนเส้นขาวเนี่ย ขนขาวปุยอ่ะขนปุยนี่ ต้องลากดำได้ต้องถึงนี่ไอ้นี่ต้องถึงนี่ไอ้นี่ต้องถึงนี่ สามจุด เนาะ แล้วก็ตัวนี้มัน ผุดมาเป็นแข้งขนด้วยครับตัวนี้ เนี่ยตัวนี้เป็นแข้งขนเนาะ แต่มองไม่เห็นนะมันเป็นแข้งขนนะ แข้งขนทั้งสองข้างนะ มันผุดออกมาสายเลือดผมไม่มี แต่มันผุดมาจากไหนไม่รู้ตัวเดียวตัวเดียว <laughs> งอนนะเนาะงอนกดหน้ากดหลังเนาะ กดหน้าก็คือให้พ้นจมูกก็ได้ครับ แล้วก็กดหลังให้กดท้ายทอย ชี้ก็ไม่เป็นไรแค่ แค่ความหมายของมันคือกดหน้ากดหลังอ่ะคือมันดูเป็นลูกไก่ถ้าว่า งอนสูงๆอ่ะมันจะเป็นคล้ายๆว่าเป็นไก่ใหญ่ ในการ ในการมองของไก่คู่เฉลยไก่ป่ามันก็มองเป็นแบบนั้น เนาะ ส่วนปีกก็ ปีกเนี่ยครับปีกน้ำเงินเนี่ยห้ามขัดนะครับ ปีกน้ำเงินตรงนี้ห้ามขัดห้ามขาดตอน ห้ามแหว่งห้ามเกิน ต้องเสมอเรียบหรือไม่ตัดตรงตรงก็ตรงให้ตรงให้เสมอไปเลย ถ้าว่านิดๆก็โอเคนะถ้าว่าเยอะๆก็ไม่เท่าไหร่อาจจะตีเข้าออกเข้าออกอยู่นั่นเลยครับไม่ยอมตี จะเข้ามาแล้วก็ถอยเข้ามาแล้วก็ถอยเพราะว่าปีกนี่มันขัด อ่าประมาณนั้นเขาเรียกว่าปีกขัดนะฮะ อันนี้มันจะโค้งโค้งตลอดโค้งเสมอนะ โค้งเสมอทั้งสองข้าง <coughs> มันไม่ได้ ขาดหายไปหรือว่ายื่นออกมาเกินไปเนาะยื่นออกมาจน เลยออกมาไม่ไม่ยื่นมันต้องเสมออย่างนี้ ถ้าตัดตรงก็ตัดตรงให้ตรงเลย มันมีสองแบบเนาะปีกโค้งเนี่ยปีกน้ำเงินเนี่ยต้องแบบโค้งหรือไม่ก็แบบตรงสองแบบที่เห็นอยู่ เนี่ย หางของของมันก็มีหางกระเนาะหางกระขาวๆใต้ใต้หางเนี่ย มีขาวๆเยอะๆหน่อยอันนั้นก็ได้อยู่เก่งมาก อุดมันก็เนี่ยอุดต้องมีอันเดียวนะอย่าเป็นอุดคู่อุดคู่แบบนี้ไม่กินเดิมไม่กินไก่ ไม่ผ่าน ส่วนลักษณะการมัดขาไก่ของผมอ่ะผมจะมัดตามหงอนมัน ถ้าหงอนเบเบไปข้างนี้ผมจะมัดข้างนี้ ถ้ามันแบไปข้างนี้ผมจะมัดข้างนี้อันนี้มันมัดข้าง แบไปครับแบไปขวาผมเลยมัดซ้ายนะ ของผมสไตล์ผมนะ แต่บางคอมเมนต์บอกว่าบ้านผม พับทางไหนมัดทางนั้นอ่าก็ไม่ว่ากันแต่ผมเคยลองแล้ว มัดไปข้างด้านที่มันล้ม มันตีช้า พอมัดไปด้านที่ว่าตรงข้ามกันมันตีเร็ว เคยลองแล้วนะแต่ว่า ก็เคยลองแค่ครั้งเดียวเนาะหลังจากนั้นผมก็สลับข้างใหม่เหมือนเดิม เพราะว่ามันมันนาน นานที่สุดก็สิบแปดนาทีที่ว่านะ รวมกับตั้งไก่อะไรสิบแปดนาทีนั่นแหละเพราะว่าช้า ก่อนหน้านั้นคือไม่ถึงสิบนาทีนะครับ กับก็ได้กำขากลับบ้านแล้ว ก็มีอะไรอีกนะครับ ขนใต้ปีกยังเป็นลูกไก่ขนใต้ปีกตรงนี้ก็ให้เต็มนะ ขนใต้ปีกเต็ม นี่อันนี้ยังเป็นลูกไก่ไม่รู้ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดอีกด้วยก็ปีกสามเส้นตรงนี้ครับ เนี่ย ให้ชัด ปีกสามเส้นตรงนี้เออ ง่ายๆนะปีกสามเส้นสุดท้ายเนี่ย ให้เสมอกัน ยิ่งเสมอมากที่สุดยิ่งดีครับถ้าว่าแบบนี้ก็ได้อยู่ ได้เหมือนกันแต่ไม่มันมีปัญหาอะไรแต่ว่าอยู่อย่างเงี้ย หายากหน่อยนะ <laughs> หายากหน่อย ผมได้อยู่นะ ใส่เลือดที่ผมเล่นอยู่ก็ลักษณะปีกจะอยู่อย่างนี้ แต่ก็มีเป็นออกเป็นบางตัวไม่ถึงกับทุกตัว เนี่ยผมชอบหางมันเงี้ยมันผุดออกมาเป็นหางจงกระเบนตัวเนี้ย มันเป็นหางอย่างเงี้ย ก็ที่ผมเลือกก็เป็นเสียง เสียงขันเนี่ย ผมจะเลือกเสียงเล็กไม่เอาครับผม ของผมจะเลือกเป็นเสียงกลางกับเสียงใหญ่ ขันจะออกเป็นลูกไก่ประมาณนั้นนะฮะ ขันแบบไม่ชัด ขันเพี้ยนๆ ผมชอบอย่างนั้น สไตล์ผมเนาะ ถ้าเป็นขันเสียงเล็กเสียงแหลมตัดเนี่ยมันพอได้อายุสักปีนึงอะ ไก่ป่าจะไม่ค่อยตีนะที่นี่นะ ที่นี่นะ ที่นู่นไม่รู้ ที่อื่นไม่รู้ แต่ที่บ้านผมไม่ค่อยตี ไม่ค่อยตอบ มันคล้ายๆว่าไก่ที่เสียงเล็กเสียงแหลมมาเป็นไก่แก่ ถ้าว่าเสียงพองเสียงเอือดเอือดนะมันจะเป็นไก่อ่อน ต่อให้เดือยยาวก็เข้าครับที่นี่ ถ้าว่าเสียงเหมือนขันแบบไม่ชัดนะนะ ขันแบบเพี้ยนเพี้ยนเสียงเอือดเอือดเอือดเอือนแบบพองๆอ่ะเนาะ เออจะตีดีกว่าที่นี่ อันนี้เพิ่งจับมาไม่กี่วันนี้ครับ ก็แค่อยากจะบอกว่าใครที่มีไก่ที่ลักษณะที่ว่า กระเพาะติด พอจับปุ๊บติดมืออย่างเงี้ย เก็บไว้ดีๆเลยครับผมตัวนั้นสุดยอด แล้วก็ที่มีขนอยู่ในบ่อ บ่อปีก ก็เก่งมากสุดยอดเหมือนกัน แล้วก็หัวปีกสามเส้นเสมออย่างเงี้ยสองเส้นอ่ะ อีกเส้นหนึ่งมันจะสั้นอยู่แล้วครับ แล้วก็สองเส้นให้เสมอกันก็สุดยอดนะครับ ก็ไก่ดี ไก่หมานะ แต่ว่าหายากหน่อย ก็พยายามไม่ใช่ว่าหาไม่ได้หาได้ แต่ที่หายากที่สุดก็คือพวกกระเพาะเนี่ยจะชนมืออย่างเงี้ย จะหายากที่มากกว่า ลองไปเช็คดูนะว่าของใครมีบ้างเนาะ จับ จับดูทุกตัว จับปุ๊บเจอกระเพาะโอเคผ่าน จับปุ๊บล้วงเข้าไปข้างในไม่ยังไม่เจอล้วงไปยังไม่อันนั้นไม่ปกติดีเหมือนกันดี แต่ว่ามันก็ปกติทั่วไปมันไม่พิเศษนะ ส่วนนี้เรามาพูดถึงเรื่องของไก่ที่มีความพิเศษในตัว ที่หายากกันนะ อันนี้ก็เป็นแข้งขนหนึ่งแล้ว กระเพาะติดกันอย่างเงี้ยสองนะ หางอย่างเงี้ยสาม อืม แค่นี้อันนี้ขนหัวไม่ค่อยเท่าไหร่นะ อย่างอื่นไม่ต้องดูเลยครับ ถ้าเจออย่างเงี้ย ถ้าเจอกระเพาะอย่างนี้ไม่ต้องดูอย่างอื่นแล้วครับ ปล่อยไปเลย ไม่ต้องดูไม่จำเป็นละ มันผ่านตรงนี้แล้ว ตั้งแต่ตรงนี้แล้วมันผ่านเนี่ย สุดยอดแล้ว อาจารย์มันอยู่นี่ฮะ ตัวอื่นจะเป็นยังไงช่างมันแล้วครับ ไม่ต้องไปดูแล้ว ขันแบบไหนก็ไม่ต้องสนใจแล้ว ให้จับตรงนี้มีตรงนี้ โอเคผ่าน <laughs> แล้วก็ปีกเนี่ยสำคัญนะ อย่าให้ขันช้านะ ถ้าว่าขันช้าตี แต่ว่ามันช้า เข้าออกเข้าออกกว่าจะตีเป็นชั่วโมง หรือไม่ก็ไปเลยไม่ตีนะ ถ้าว่าปีกขัดงอนก็เหมือนกันงอนก็หยักให้เท่ากันอย่าหยักห่างห่างแล้วก็เว้นแล้วก็หยักขึ้นอย่างเงี้ย คืออยากให้มันไล่เลี่ยกันไม่ใช่ขึ้นหนึ่งสองสามแล้วก็เว้นแล้วก็หนึ่งสองสามสี่ว่าไป เนาะ ต้องให้มันชิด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 กันให้มันได้ระยะ คือไม่ไม่ทิ้งช่วงนะคือขึ้นอย่างนี้ ไม่เอาที่ว่าแบบเอออย่างนี้ไม่เอาแบบนี้ไม่เท่าไหร่ ดีไม่ดีแต่ว่าไม่เท่าไหร่นะที่บ้านผมนะที่อื่นไม่รู้ <laughs> ที่อื่นน่าจะดีเพราะว่าไก่เยอะ ที่บ้านผมอะ <laughs> คอแดงหมดแล้วหิ้วแต่ไก่ <laughs> ยังไม่ได้คู่ <laughs> อืม ก็ลักษณะอย่างเงี้ย เอ่ออกต้องดำ อกดำ อก อกเป็นร่องอย่างเงี้ยอกร่อง เนี่ยลักษณะไก่ที่ว่าดีๆนะ อกคนดำแล้วก็เป็นร่องอกอย่างเงี้ย เป็นร่อง อ่ามันดี หาดูหาดูน่าจะไม่ยากเนาะไก่อันนี้ไก่มันผอมดูไม่ออกแล้วก็ยังเป็นลูกไก่ ว่าจะเป็นอกร่องหรือไม่อกร่อง เออ ส่วนเกล็ดเกล็ดไก่เนาะก็ดูไม่เห็นนะกลางคืน ก็เลือกเหมือนกับไก่ชนแหละครับ เกล็ดไก่เนาะ ไก่ชนเขาไม่เอาไก่ต่อก็ไม่เอาเหมือนกันไก่ชนเอาไก่ต่อก็เอาเหมือนกัน ต้องไปศึกษาในตำราเกล็ดไก่ของในในช่อง YouTube ของไก่ชนมีฮะ ก็มีสิ่งที่ว่าในที่ไก่ชนเขามี ไก่ต่อก็อยากมีเหมือนกันนะ อย่างเช่นเดือยเดือยตะกรุดเบ็ด เดือยทิ่มทิ่มดิน เดือยทิ่มชัยบาดาลแบบเนี้ยเออเขาต้องการไก่ต่อเขาก็ต้องการเหมือนกัน แข้งกำไลแข้งพัน เขาก็ต้องการเหมือนกันไก่ต่อก็ต้องการ เดือยแฝดเดือยสามเขาก็ต้องการเหมือนกันเดือยงาช้างเขาก็ต้องการไก่ต่อก็ต้องการ ไก่ชนก็ต้องการเหมือนกัน <coughs> เรื่องเกล็ดก็ไปดูศึกษาในตำรา เกล็ดไก่ชนทั่วไปนะครับที่ว่าใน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  ใน ใน Google อะไรก็มีเยอะแยะเนาะ ลองไปศึกษาดู แต่ว่าไก่ชนอ่ะมันแบบ ถ้าเลี้ยงไม่ดีก็แพ้เหมือนกันนะ ต่อให้เกล็ดดีก็เลี้ยงไม่ดีก็แพ้ ถ้าไก่ต่อถ้าว่าเกล็ดดีแล้วโอเคมานครับมันไม่เป็นไรเพราะไม่ต้องไป เช็ดน้ำเลี้ยงให้แข็งตีไปตีกับเขา อันนี้มันแค่แป๊บเดียว แล้วก็ทางไก่ตรงนี้ครับทางไก่ ทางไก่ที่งอนเนี่ยให้กด ท้ายทอยตรงนี้ ลงมากดท้ายทอยทั้งสองข้างเนาะข้างเดียวก็ไม่เป็นไรก็ได้อยู่ ถ้ายิ่งสองข้างยิ่งดีเนาะ เออ ไอ้กดท้ายเนี่ย ให้เป็นร่องไก่ บางตัวชี้ขึ้น ชี้ขึ้นก็ ไม่ค่อยจะมาสักเท่าไหร่เนาะที่นี่นะ ที่นี่นะที่ผมบอกว่าไม่ค่อยจะมาให้กดท้ายทอยไว้จะดี อืม ก็ อะไรอีกครับ ใครสงสัยอะไรก็ คอมเมนต์มาเดี๋ยวจะตอบทางคอมเมนต์ไป อืม แล้วก็หางไอเนี่ยหางชัยไอ หางสร้อยสร้อยสร้อยหางเนี่ย ต้องให้ถึงปีกเขียวตรงนี้นะ ปีกตรงเนี้ยต้องให้ถึงดวนลุ้นออกไป แล้วก็ ต้องมีแบบ มนๆด้วยเนาะอย่าแหลม ให้มนๆให้กลมๆเหมือนกับหางมันนะครับ หางมันก็เหมือนกันครับที่ผมเลือกนะ ผมไม่เลือกหางแหลมนะ ผมจะเลือกหางกลม เนี่ยหางกลม หางแหลมจ้วบเหมือนกับเข็ม ผมไม่เอาแบบนั้น ผมไม่ชอบ ไม่ชอบนะ ไม่ใช่ไม่ดี ไม่ชอบ ไอ้หางต้องแบบมนๆกลมๆอย่างเงี้ย ตรงนี้หางน่าจะยาวนะตรงนี้นะ เพราะว่า ขนาดลูกไก่ขนาดนี้หาง เกือบศอกเลยนะ <laughs> ประมาณนี้เลยนะจากศอก เกือบสองคืบ นี่ถ้าขนเต็มนะว่าศอกมันเต็มเลยเนี่ย หางยาวมากเลย หางพัดสั้นนะตัว อันนี้หางพัดสั้น แล้วก็หางเนี้ยต้องเลยหางพัดเนี่ย หางข้างเนี่ย หางข้างเนี่ยมันต้องเลยลุ้นลุ้นลุ้นออกมาเยอะๆหน่อย อ่า ไก่หมานะ สร้อยคอก็ไก่หาหาขนที่มันเป็นสองสีนะ ตรงนี้เหลืองตรงนี้ส้ม ต้องหาแบบนั้น ถ้าว่า ไก่คนเดียวเนี่ยมันจะเป็นไก่ที่มีตะบะสูงเกินกว่าไก่ป่า อาจจะไม่ตีหรือไม่ก็ตีช้าประมาณนั้น ถึงเสียงขันพยายามหาเสียงขันที่มันแบบเสียงแบบ กระชากเข้าเสียงดูดเข้าอะครับ ขันแบบดูดดูด ก็ไปฟังดูเองว่าขันดูดแบบไหนเนาะ คือมันจะออกแหบๆอะเนาะขันดูดดูดนี่มันจะออกแหบๆอืมประมาณนั้น ก็อะไรอีกเลยขันดูดเนาะ ปลายปีกสามเส้นนี้เสมอกัน ปีกนี่สีน้ำเงินห้ามขัด มนกลม ต้องเรียงเข้ากันหมด อย่าเลยเหมือนกันนี้เอาอย่างเงี้ยแบบนี้ไม่เอานะถ้าโค้งตรงนี้แล้วก็เลยตรงนี้ก็กลับมาเท่าตรงนี้ไม่เอา คือขัดนิดนึงอะเขาเรียกขัดอะมันต้อง เอ่อ โค้งมาเสมอหรือไม่ก็ตัดเสมออย่างเงี้ยอ่าโอเค หาเป็นสีน้ำเงินตรงนี้หาเป็นสีน้ำเงิน สีเขียวใช้ได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเลี่ยงได้คือเลี่ยงหาเป็นสีน้ำเงินนะ สไตล์ผมนะ สไตล์คนอื่นผมไม่รู้ว่าเขาเลือกแบบไหน แต่ที่หลักๆสำคัญก็คือสายเลือดของมันด้วย ว่าเออต้องเป็นสายเลือดไก่ต่อนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ไก่ต่อแล้วไป นั่นมันก็ยากอยู่เนาะ อาจจะมีอะไรที่มันไม่ดีไม่ดีเกิดขึ้นก็ได้ ถ้าไม่ใช่สายเลือดต่อ อืม แล้วก็หลีกเลี่ยงไก่ที่มีขนแดงๆที่หน้าอกเนาะ อาจจะเสี่ยงถึงเจ้าของด้วยนะ มันมีหลายอย่างเนาะ ที่ว่าแดงหน้าอกขาเข่าตูด ใต้ปีก ใต้รักแร้ ใต้สะโพก หัวเข่า ตูด มันต้องแดงๆ ต้องแดงเหมือนกัน ให้ครบนะ ถ้ามีไม่ครบเสี่ยงนะ ถ้ามีข้างใดข้างหนึ่งเสี่ยง บางครั้งหน้าอก หน้าอกมี สะโพกข้างนี้มี ข้างนี้ไม่มี ต้มเลย อย่า อย่า อันตราย เสี่ยง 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 อย่าไปเสียดายเนาะ เสียดายไก่ อย่าเสียดายชีวิตก่อน <laughs> มันจะเกิดปัญหาในป่าเนาะ ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครช่วย อืม ก็คลิปนี้อาจจะไม่ยาวมากเนาะ เพราะว่ากลางคืนพูดได้ เพราะว่าเสียงรถมันไม่มีบ้านผม ยังเงียบ เพราะผมต้องพูดหลังบ้าน ถ้าพูดหน้าบ้านเสียงสิบล้อหัวลากผ่านนะ ยิ่งกลางวันนี่ยิ่งฟังไม่ออกเลย เสียงดังมากกลางวัน อืม นี่ยังเป็นลูกไก่หกเดือนได้นะ พอเดือย เดือยยังไม่ออก ยังพอเป็นติดเดียวเอง เป็นติดเดียว โอ้ ยังเสมอแข้งอยู่เลยฮะ ยังเสมออยู่ พอตุ่มๆนิดๆ ก็อยู่ประมาณหกเดือนได้มั้ง หกเดือนกว่าๆ ขนคอสร้อยคอเลยครับ ยังไม่เต็มเลย กำลังจะเต็มยังไม่เต็มดีเลย อืม ก็โอเคนะ เปิดตูดแล้วปิดหมดนะ คือเปิดตูดอย่างเงี้ย เปิดหางเงี้ย มองไม่เห็นตูดแต่โอเคครับผม เพราะว่าไก่จะไม่เข้าข้างหลังเรานะ ก็ว่านะ อันนี้หางขาวต้องปุยนะ หางขาวต้องปุยขาวอย่างเงี้ย นี่หางขาวต้องปุย มันขนเสน่ห์มันเขาเรียกขนเสน่ห์มัน อันนี้อาจจะตัวเมียเข้ามา เข้ามายกฝูงก็ได้ แต่ที่บ้านผมอะยากนะ เข้ายกฝูง <laughs> ไม่ค่อยได้ แต่ที่ผมส่งไปกาญจนบุรีเข้ามา สิบสี่ ตัวนะ สายเลือดที่นี่ ปีที่แล้วนะ กาญจนบุรีเข้ายกฝูง สิบสี่ ตัวเข้าหมดเลย ได้ไม่ได้ ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาได้ไหมเพราะว่าไม่ได้ถามว่าได้ไม่ได้ เขาก็เข้ามายกฝูงเลยวันนี้ เออ เขามาเล่าให้ฟังนะ เราก็เฉยๆ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากเพียงแค่นี้นะ ก็ฝากติดตามช่องของบังแวด้วยนะ กด กระดิ่งกด ซับสไครบ์ กด ติดตามด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำงาน ทำ YouTube เพื่อประโยชน์ให้ เพื่อนๆ ที่เล่นไก่เนาะ ความรู้ที่ผมมีผมเผยแพร่หมดผมไม่เก็บนะผมไม่กักนะบางคนก็กักเนาะ ก็กลัวว่าเขา ทำมาหากินไม่ขึ้นนะนะเขาว่านะ ที่ไปบอกเล่าคนนู้นว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นเขาว่าเออเดี๋ยวมันความหมานมันจะหมดไป ความหมานจะได้เขาหมดกับเราเราก็อดประมาณนี้บางคนเขาไม่พูดนะเรื่องแบบเนี้ย เขาถือคนที่นี่เขาถือกัน แต่ผมไม่ถือนะ <laughs> มีอะไรก็แบ่งปันความรู้กันไปนะเผื่อน้อง มือใหม่หัดเล่นก็เผื่อได้เป็นประโยชน์แต่ก็ความปลอดภัยต่อ ชีวิตและทรัพย์สินนะในการเล่นไก่ต่อนี่เป็นการเล่นที่ไก่ที่อันตรายนะไม่ใช่ไม่อันตรายนะ ถ้าตั้งไม่เป็นซ่อนไม่เป็นดูทางไม่เป็นก็อาจจะถึงชีวิตตัวเองได้นะ สำหรับคนที่ว่าเล่นปืนเล่นอะไรก็ส่องล่าสัตว์เนาะ ถ้าว่า ฟังไก่ไม่เป็น รีบร้อนใจร้อนเห็นไก่ปุ๊บยิงทันที นั่นแหละธรรมดาอยู่แล้วนะถ้าเป็นผมเห็นปุ๊บผมยิงอยู่แล้วอยู่แล้ว ธรรมดานะพวกไก่ป่ามันเห็นแป๊บเดียวมันก็ต้องบินอยู่แล้วถ้าว่าช้าๆไม่ได้กินนะ แต่ว่าเราต้องฟังไม่ออกว่าไก่ป่าร้องแบบไหน ร้องกี่คำร้องที่เดียวกันไหม อ่าไก่ป่าส่วนมากจะร้องไม่เป็นที่นะ มันจะร้องตรงนี้คำสองคำแล้วก็มันจะไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆถ้าร้องอยู่กับที่สิบนาทีห้านาทีอยู่กับที่ไม่ใช่ไก่ป่า เป็นไก่ต่อเขา อืม ดูดีๆแล้วก็ขันเยอะๆ ไก่ต่อเขาถ้าว่าขันน้อยๆขันคำสองคำหยุดคำสองคำหยุดโอเค นั่นคือไก่ป่า ถ้าขันอยู่กับที่ขันเป็นชุดเป็นชุดเป็นชุดอย่างเนี้ย ไม่มีครับไก่ป่าขันแบบนั้น เต็มที่ก็ห้าคำหกคำเนี่ยมากแล้วไก่ป่าบางทีคำเดียวสองคำแค่นั้นเอง ระวังให้ดีคนที่เล่นปืนนะนะ เดี๋ยวไปยิงไก่ต่อเขาได้เสียตังค์อะไร <laughs> ระวังให้ดีระวังให้ดี ไก่ป่ามันร้องแค่ไม่กี่คำแล้วก็ไม่อยู่กับที่ มันจะไปเรื่อยๆ มันจะหากินไปเรื่อยๆ มันก็ขันไปเรื่อยๆ ซึ่งไก่ต่อมันจะขันอยู่กับที่ แล้วก็ขันมาก ขันร้องเยอะ นั่นแหละไก่ต่อ ถ้าว่าขันเป็นชุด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 มาติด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 อ่ะ ไม่ใช่ไก่ป่าหรอก ไก่ต่อนั่นแหละ แต่ไก่ต่อบางตัวเสียงเหมือนไก่ป่าเลยนะ <laughs> โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะ ก็อย่าลืมกดติดตามบางแวด้วยเนาะ แล้วก็ฝากกดกระดิ่ง ซับสไครบ์ ให้หมดเลยเนาะ แล้วปีหน้าเราก็จะมาหยิบฉลาก ฤดูหน้าแล้วก็มาหยิบฉลากอีกเนาะว่า ได้ใครเนาะ เดี๋ยวผมจะจับไก่สองตัวเลยตัวเมียตัวผู้ตัวคู่หนึ่ง ว่าจะได้ใครนะปีหน้า ฤดูกาลหน้านะ ผมจะหยิบฉลากว่าว่าจะเหลือลูกไก่สักกี่ตัว <laughs> ตอนนี้ก็แมวมันเอาสกรรมหมดแล้ว เหลือไม่กี่ตัว สิบแปดตัว เหลือห้า เหลือสามแล้วเมื่อวานซื้อเหลือห้า นี่เหลือสามแล้ว อืม แต่ว่าแมวนะผมก็จับไปทิ้งแล้ว จับไปส่งไปอยู่ที่อุดมสมบูรณ์ ไปอยู่ในเมืองชายแดน เป็น เป็นตลาดที่ด่านนอกนะ มันเป็นแหล่งชุมชนแหล่งตลาดใหญ่ ก็ไปอยู่นั่นแหละดีแล้ว จะได้หากินสะดวก หากินเยอะ ของกินเยอะนะในเมือง <coughs> ไม่ได้จับไปทิ้งในป่าให้มันอดในอาหารในในป่า <coughs> ไปไปมามาหมาฟัดตายซะละ ก็เลยไปทิ้งในเมืองให้มันอยู่แบบหากินแบบสบายไปเลย อาหารการกินเยอะแยะเลยที่นู่น ไม่ต้องไปกินลูกไก่เขา เดี๋ยวชีวิตมันจะสั้น <laughs> โอเคนะครับผม สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ด้วยนะ สวัสดีครับผม